สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวแม่บ้านฝรั่งเศส Bella's Cuisine นะคะ วันนี้เราจะมาทำเค้กช็อกโกแลตพุดดิ้งหน้านุ่มหนึบหนับกันนะคะ เห็นตอนนี้ที่เมืองไทยกำลังฮิตเลยนะคะ เราลองมาทำสูตรนี้กันดูบ้างค่ะ สูตรเค้กตัวนี้จะเป็นเนื้อฟัดจ์นะคะฉ่ำๆแน่นๆนิดนึงค่ะ แล้วก็หวานน้อยนะคะ เพราะตัวซอสช็อกโกแลตพุดดิ้งของเราจะเข้มข้นมาก เวลาทานคู่กันจะได้ไม่เลี่ยนค่ะ เรามาเริ่มจากส่วนผสมเค้กช็อกโกแลตของเราเลยนะคะ ก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ 225 กรัมค่ะ น้ำตาล 210 กรัม เนยจืดละลายนะคะ 85 กรัม นมสด 1 ถ้วย ผงโกโก้ 45 กรัม ไข่ไก่ 2 ฟอง ผงฟู 1 ช้อนชาครึ่ง เบกกิ้งโซดา 1 ช้อนชาครึ่ง เกลือครึ่งช้อนชา ผงกาแฟสำเร็จรูปนะคะ 2 ช้อนชาค่ะ น้ำมะนาว 1 ช้อนโต๊ะ กลิ่นวานิลา 2 ช้อนชา และน้ำเดือด 1 ถ้วยนะคะ เริ่มจากการทำบัตเตอร์มิ้ลค์นะคะ โดยการนำน้ำมะนาวใส่ลงไปในนมค่ะ คนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะ บัตเตอร์มิลค์จะช่วยทำให้เค้กนะคะ นุ่มแล้วก็อร่อยขึ้นค่ะ จากนั้นในอ่างผสมนะคะ เติมไข่ 2 ฟองค่ะ ตีให้เข้ากัน แล้วก็ค่อยๆเติมน้ำตาลลงไปทีละนิดนะคะ ใช้ตะกร้อมือนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าน้ำตาลจะละลายหมด แล้วก็สีส่วนผสมอ่อนลงนะคะ จากนั้นนะคะ เติมบัตเตอร์มิลค์ที่เราตั้งทิ้งไว้แล้ว 10 นาทีนะคะ ค่อยๆเติมลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยกลิ่นวานิลา แล้วก็เนยละลายนะคะ แล้วเราก็จะร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ผงโกโก้ ผงฟู เบกกิ้งโซดา และเกลือเข้าด้วยกันค่ะ ร่อนลงไปในส่วนผสมเมื่อกี้เลยนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันดีจนไม่เห็นผงแป้งเป็นเม็ดๆนะคะ จากนั้นนะคะ ต้มน้ำเปล่าให้เดือด 1 ถ้วยนะคะ นำผงกาแฟค่ะ ผสมลงไปนะคะ ถ้าใครไม่ทานกาแฟไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ แล้วก็ราดลงไปในส่วนผสมเค้กตอนน้ำร้อนๆแบบนี้เลยนะคะ รีบคนให้เข้ากันค่ะ ส่วนผสมเค้กก็จะเป็นเหลวๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ เรามาถูกทางแล้วค่ะ อันนี้ใช้พิมพ์เส้นผ่าศูนย์กลาง 26 เซนติเมตรนะคะ ทาเนยให้ทั่วนะคะ และตัดกระดาษไขรองก้นนิดนึงค่ะ จากนั้นเทส่วนผสมเค้กลงไปให้หมดเลยนะคะ แล้วนำไปอบในเตาอบไฟบนล่างนะคะ อุณหภูมิ 180 องศาเซลเซียส ประมาณ 25-30 นาทีค่ะ หรือจนกว่าเค้กจะสุกนะคะ โดยการใช้ไม้ปลายแหลมนะคะ จิ้มลงไปตรงกลางเค้กค่ะ ถ้าไม่มีเศษเนื้อเค้กติดขึ้นมาแปลว่าสุกแล้วนะคะ แล้วก็พักเค้กไว้ให้เย็นสนิทนะคะ ต่อไปเราไปดูส่วนผสมซอสช็อกโกแลตพุดดิ้งนะคะ ก็จะมี darkchocolate 70% นะคะ 120 กรัมค่ะ เกลือ 1/8 ช้อนชา นมสด 1 ถ้วยนะคะ วิปปิ้งครีม 1 ถ้วย แป้งข้าวโพด 2 ช้อนโต๊ะครึ่ง ผงโกโก้ 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครึ่งถ้วย และเนยจืด 25 กรัมค่ะ เราก็นำน้ำตาลนะคะ แป้งข้าวโพด ผงโกโก้ และเกลือค่ะ คนผสมให้เข้ากันในหม้อนะคะ จากนั้นค่อยๆเติมวิปปิ้งครีมและนมค่ะ คนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนำไปตั้งไฟกลางนะคะ คนส่วนผสมไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าจะข้นขึ้นนะคะ พอส่วนผสมเริ่มข้นหนืดขึ้นนะคะ ก็บีบช็อกโกแลตเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็เติมลงไปค่ะ คนผสมไปเรื่อยๆเลยนะคะ อย่าหยุดมือนะคะ แล้วก็ไฟอย่าแรงมากค่ะ เดี๋ยวก้นจะไหม้นะคะ พอช็อกโกแลตละลายหมดแล้วนะคะ ปิดไฟนะคะ แล้วก็เติมเนยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ เราก็จะได้ซอสช็อกโกแลตพุดดิ้งแล้วนะคะ ก็จะมีความข้นหนืดประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีความมันเงานะคะ จากนั้นก็นำซอสไปราดบนเค้กที่เราพักไว้ให้เย็นสนิทแล้วนะคะ ราดไปตอนที่ซอสยังร้อนๆแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็เอียงเค้กนิดนึงนะคะ ให้ซอสเขาไหลไปทั่วๆค่ะ อันนี้ไม่จำเป็นต้องราดให้เขาหน้าเนียนมากก็ได้นะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะโรยผงโกโก้ค่ะ จากนั้นทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ หรือนำไปแช่ตู้เย็นประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ก่อนเสิร์ฟนะคะ โรยผงโกโก้ให้ทั่วๆเลยนะคะ เรามาตัดและดูเนื้อเค้กข้างในกันนะคะ เนื้อเค้กข้างในนะคะ ก็จะฉ่ำๆนุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตัวซอสก็จะเข้มข้นหนึบหนับเด้งดึงเหมือนพุดดิ้งเลยค่ะ ทานแล้วก็ไม่เลี่ยนนะคะ รสชาติหวานกลมกล่อมกำลังดีค่ะ Bon appétit ทานให้อร่อยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมวิดีโอนี้นะคะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องกันเยอะๆด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ